จ๋า
นกพูดได้เหรอ
เราพูดได้เหรอ
เออ
นกพูดได้เหรอ
กินข้าวยัง
กินข้าวยัง
อะไรเปล่า
อะ อะไรนะ
อะไรเปล่า
อะไรเปล่า
สวัสดีค่ะนี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำเสียงเท่ด้วยนะทำเสียงอาชีดิอาชีอ่ะ
เจ๊เปล่า
ไม่ไปหรอก
ไปเปล่า
ฮะ
ไปเปล่า
ไปเกาหลี
พูดได้เยอะเนาะ
อุ้ยไปเกาหลีแล้ว
พูดได้เยอะนะ
บางครั้งมันก็พุทโธ
ตัวเนี้ยเหรอ
หวยออกอะไร
โอ้ยไม่ซื้อหรอกหวยน่ะบอกอย่างอื่นสิ
เอางวดนี้เอางวดนี้
กิน กินข้าวยัง
ฮะ
อะไรนะ
เอ้ยมันพูดเยอะเนี่ยพูด
กินข้าวยัง มันมันพูดว่า bye bye ได้ด้วยนะ
ปกติน้องจะพูดได้ไม่กี่อย่างนะ
บ๊ายบาย
กินข้าวยัง
เราพูดได้เหรอ
เอ๊
นี่
พูดได้เหรอ
พูดได้เหรอ
ตัวเองยังพูดได้เลย เออ
คุยกับนกทำเสียงเล็กเสียง
พอเวลาไปดูวิดีโอเลยไม่ดูแบบเสียงคนหรือเสียงนก
ใช่
บอกแล้วเปล่า
อะไรเปล่านะ
ฮะ
อะไรเปล่า
อยากได้เปล่าเหรอ
อยากได้อะไรล่ะ
หวย
น่านน่านน่าน
หวยออกอะไร
โอ้ยถามแต่หวยเนาะ
อ๋อ
หวยออกอะไร
หวยออกอะไรคงจะมีคนมายืนถามทั้งวันแน่
หวยออกอะไรล่ะตอบมาหน่อย
เราพูดได้เหรอ
เออ
เสียงอะเสียงอ่อนมาก
ไปแล้วนะ
อะไรนะ
อะไรนะ
ไปแล้วนะ
กินข้าวยัง
ว่าอะไรนะกี้เนี่ย ตะลึดตะลึดตะลึด
ไปแล้วเปล่า
ไม่ไปด้วยหรอก
ไปด้วยเปล่าอ๋อ
อยู่นี่แหละ
กินข้าวยัง
ตัว ตัวนุ่นไม่ค่อยพูดเนาะ
ใช่อันนั้นแกภควโตอย่างเดียว
นานๆมัน เฮ้อแก้วจ๋ามันก็พูด
นี่แก้วจ๋าต้องตัวตัวนี้พูดไหม
คนนี้ไม่พูด
พูด
หวยออกอะไร
อ้าว
หวยออกอะไรล่ะ
มั่วหรือเปล่าเนี่ย เขียนเขียน
ตามมาหน่อยสองสองสองอ่ะ
หวยออก
ฮะ มั่วดิ
ไปเปล่า
ฮะ
มัว
อะไรนะ
มัวมัว
อะไรนะ
มั่ว
อะไรนะ
มัว
สองสองสอง
รู้จักป่ะมัวโคราชอ่ะ
มัว ตด
อะไรนะ
ภะคะวะโต ภะคะวะโต
ไปเปล่า
เออ
ไม่ไป
ไปเปล่า
ไม่ไป
กินข้าวยัง
เอาก็ไม่ไปนะดิ
เราพูดได้เราพูดได้
ฮะ
อะไรนะ
หนูพูดได้หนูพูดได้
วะคะวะโต
นะ
เพราะว่าโต
ภะคะวะโต
เสียงพ่อพอ พระควโตเหรอ
กินข้าวยัง
เสียง
เราพูดได้เราพูดได้
ได้ลูกได้ ทำเสียงอ่อน
กินข้าวยัง
อะไรนะ
กินข้าวยัง
ไปเปล่า
ไปเปล่า
เออ ไม่ไปจะไปไหนเลย
<laughs>